ท่านผู้ชมครับผมยังอยู่ที่สวนสาธารณะจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็อยู่ตรงบริเวณของบึงสีไฟ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรงดงามมากครับและตรงนี้เองครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับบุตรหลานครอบครัวผู้สูงอายุครับไม่ได้ออกกำลังกายซะนานครับเราเลยกำลังคิดนะฮะว่าการที่เราจะมีร่างกายแข็งแรงให้เกิดความสุขเนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้องมีการออกกำลังกาย ตามศาสตร์วิธีการในการออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งเราจะต้องมีเวลาในการออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมงครับ3 วันก็คงจะพอฮะแต่ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ฝึกซ้อมร่างกายของเราให้เกิดความแข็งแรงพูนสุขตลอดเวลาเนี่ยนั่นก็เรียกการเตรียมความพร้อมครับอย่างน้อยคือร่างกายเราอย่างน้อยจะต้องมีการนอนพักผ่อนนะครับ24 ชั่วโมงเรามีการเวลาบริหารเท่ากันครับอย่างน้อยคือเราควรจะต้องมีเวลาที่อาจจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับร่างกาย จะเห็นใช่ไหมครับว่าบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการจัดทำเรื่องของการออกกิจกรรมออกกำลังกายช่วงเช้าๆซึ่งถือว่าเป็นวิธีการที่ดียิ่งนะครับในโครงการสร้างเสริมสุขภาพองค์การเราเนี่ยจริงๆแล้วก็มีกรอบในเรื่องการออกกำลังกายหลากหลายครับเราได้มีวิธีการสอนตั้งแต่เรื่องของการสูดลมหายใจ วิธีการสอนเกี่ยวพันกับเรื่องของการที่จะออกกำลังกายอย่างไรให้เกิดความสุขสูงสุด ยังไม่พอนะครับการที่เรามีเวลาในการออกกำลังกายมากๆเนี่ยฮะจะเป็นการผ่อนคลาย ไม่เครียดไม่ง่วงนอน แล้วก็สามารถทำงานให้เกิดความสุขได้อย่างเต็มที่ในเวลา 8 ชั่วโมงเต็มนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ Happy Body ครับ ปัจจัยเหล่านี้ครับโครงการสร้างเสริมสุขภาพองค์การจังหวัดปทุมธานีเนี่ยพยายามจะรังสรรค์ผลงานเหล่านี้ผลักดันไปให้กับเยาวชนสังคมประเทศไทยของเรานะครับให้รู้ให้เกิดความตระหนักว่าหากเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ เรามีร่างกายที่มีความแข็งแรงเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีพละกำลัง มีความเฉลียวฉลาด มีความพร้อม มีการกระตุ้นเตือนทำให้เราเนี่ยจะต้องสร้างความพร้อมกับการทำงานมากยิ่งขึ้นครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับสำหรับกล่องความสุข8ด้านนี่คือแค่ด้านแรกนะครับเดี๋ยวด้านต่อๆไปครับไม่ว่าจะเป็น Happy Money การจับจ่ายใช้สอยเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้น จะต้องบริหารจัดการเงินอย่างไร Happy Family เราควรจะต้องมีกระบวนการคิดกับครอบครัว หรือให้ความรักเติมเต็มกับครอบครัวอย่างไร Happy Society การบริหารจัดการสังคมนะครับการช่วยเหลือการแบ่งปันการให้จิตให้ใจต่อกันและกันเนี่ยนะครับเรื่องใหญ่มากสำหรับสังคมประเทศไทยของเราครับ Happy Heart ทำยังไงครับเราจะเติมเต็มความรู้ความรักลงไปทุกวินาทีครับวันนี้ครับเรามาเรียนรู้นอกห้องเรียนครับเป็น Happy Brain ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตครับเราสามารถจับเก็บตกที่ไหนก็ได้ฮะไม่จำเป็นจะต้องคอยรับปริญญาบัตรหรือเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวนะครับอันนี้คือองค์ประกอบส่วนหนึ่งนะครับสำหรับโครงการสร้างเสริมสุขภาพองค์การจังหวัดปทุมธานีครับยังไม่พอครับ relax วันนี้เรามา relax ด้วยครับแล้วถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการ relax ที่ถือว่าเป็นเรื่องการสันทนาการบูรณาการความคิดความรู้ประสบการณ์ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายท่านสนใจนะครับอยากจะเข้ามาร่วมในโครงการสร้างเสริมสุขภาพองค์การจังหวัดปทุมธานี ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครนะครับองค์การต้นแบบประจำจังหวัดปทุมธานี และเครือข่ายภาคีนะครับฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านรายการเข้ามาเลยนะครับ087 138 2995 080 623 1680 ครับท่านจะรู้นะครับว่าการเสริมสร้างความสุขที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรากับครอบครัวกับสังคมนั้นมีจริงครับในสภาอุตสาหกรรมปทุมธานีโดยเฉพาะโครงการสร้างเสริมสุขภาวะองค์การจังหวัดปทุมธานีครับช่วงนี้ผมขอพักสักครู่นะครับช่วงต่อไปครับเราจะพาไปจับจระเข้แล้วดูนะครับว่าจระเข้พิจิตรนั้นตัวใหญ่ขนาดไหนครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ